สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะ กลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่สำราญค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อนี่ก็ได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันไปฝาก FC คือเก่าค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นหมาค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใด คุณแม่เพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านก็มารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้คุณแม่เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็มาหาเพิ่นฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็มาชมมาฟังตัวเลขนำกันค่ะ ไปค่ะ
คุณแม่สำราญสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับ มาติดตามตัวเลขครับคุณแม่สำราญครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นี่ครับ คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ งวดนี้ให้รวย
ฝันเห็นหมา
ฝันเห็นหมา
สองตัวไล่กันมา
ครับ
ฝันอีหลีเลยบ่แม่นตั๋ว
มันเลขหมา
หมา
จาก
เลขหมา อันเดี๋ยวหมาสองตัวมันมาแต่ไสล่ะครับคุณแม่
หมาสองตัว จักมันมาแต่ไสแหละ หมาก็ว่า มันมาเฮ็ดแนวนี้ใส่แม่ แม่ก็เลยว่า โอ้ย หมา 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 หมาบอกให้หมาหยังสู พอดีมันก็เฮ็ดง่องง่องง่อง บ่คืนนี่ว่ะ ตอนที่ซ้อนนี่นางค่ะ
แม่เลขหมาบ่เว้ย
จัก แต่ว่าถ้าอีนางฝันน่ะมันแม่นโดดที่ แต่แม่ฝันแม่บ่จักติเนาะ
อันหมาดำบ่ครับ
บ่ หมาแม่ลูกอ่อน หมาสีเทา
โอ้ หมาแม่ลูกอ่อน
หมู่เฮาบ่นำ เมื่อคืนนี่เลขฮานอย มันออก 21
แต่ว่าแม่ก็คิดว่ามันเลขไง
แม่เสยเพิ่นก็นั่งอยู่ทางพุ้น ทีมงานฝันแม่นเด้อครับ FC นี่ครับ นี่
แม่น ทีมงาน
แม่เสยสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีเพิ่นอีกเทื่อนึงครับ สวัสดีหลายรอบแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า จ้า
คุณแม่สำราญฝันเห็นหมาสองตัว
เออ ครับ ไล่ก้นกันมา กันมาก็ยืนจึ๊บโลด แม่ก็เลยว่า โอ้ยหมาตัวนี้
หยุดเลย
หมาแม่ลูกอ่อน
ครับ
สองตัวแล่นมา ก็ขึ้นว่าเลขโลดล่ะ
เป็นเลขเลย แปลเป็นเลขเลยบ่ครับ
แปลเป็นเลขเลย
โอ้ ครับผม
เลขก็สิเป็น 11 51 91 เลยเลขหมา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ 11
แม่น
แล้วก็ 51
91
91
91
มันแม่นบ่ว้าว
มันแม่น
อ้าว ยังว่าเว้านำความฝัน
เออ หมานี่มันสองตัว มันเป็น
หมามันก็สองตัว
เออ มันเป็นเลขสองเลย
แล้วแต่
เออ
แล้วแต่เลย
หมาสองตัว
แม่ญิงนี่มันพัน แม่ญิงมันเป็นสี่ไหน
แต่มันเป็นหยัง แต่ว่า
สี่นี่
นี่หันแก้ความฝันเลย
เออ เออ
แก้ความฝัน
แต่ว่าเลขจะมันสิเป็นเลขหยัง
โอ้ย บ่แลงเว้ย เลขลาวบ่แลงเด้ 4224 เด้ บ่แลงนี่ได้ แม่นคัก
แม่เสยมัก 42 บ่คะ
เลขลาวได
เลขไทยนี่นะครับ สนับสนุนกินแบ่ง
เลขลาวบ่แลง
เอาแล้วแต่ โอ้ ครับ แล้วแต่ข้ามฟัง
คนเคยซื้อลาว
โอ้ ครับ ครับ เอาแล้วแต่เพิ่นครับ ตัวนี้สลากกินแบ่งรัฐบาล เอา 24 ไว้นำนะครับ
กันไว้นำ
เอากัน 24 ไว้นำนะครับ วันที่ 16 นี่ ถ้าแปลสามตัวล่ะครับ เอาสามตัวไปฝากเอฟซีครับคุณแม่
แปลสามตัวก็สิ 451 นี่ล่ะ
451 หมาบ่ได้มีลูกมานำเนาะครับเนาะ แต่แม่ลูกอ่อน
แม่นี่ได้เป็นสี่
โอ้ แม่เป็นสี่
แต่แม่ลูกอ่อน
ครับ 451 เออ งาม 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 45 54 บางหัน 46 บางหันออก 46 อาจสิมา 45 ก็ได้เด้ เนาะครับคุณแม่
แม่นแล้วแต่มันสิเป็นแหละเนาะ
ค่ะ
อันคุณแม่นั่งอยู่นี่ อันความเห็นว่าจังไดครับ <laughs> ตัวไหนครับคุณแม่
แม่เพิ่นที่หาลูกสาว
โอ้ แม่น้องซี่บ่
แม่น
พุ่น น้องซี่ แม่นได้นั่งเล่นโทรศัพท์เสื้อสีชมพูอยู่พุ่น
กำลังฝันติหา
เดี๋ยวสิไปถามความฝันอันน้องเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่เนาะครับเนาะ แม่สำราญ
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ มื้อนั้นเพิ่นฝันถือก็ไปเนาะ
ครับ
ฝันเห็นควายขึ้นโพง
30 เนาะครับเนาะ
30 โตพุ่นเนาะ
ควาย
ไล่ก็บ่ลง มันออก 30 เลย
ครับ แม่น ผู้ฟันคิ้วก็คิ้ว ครับ ครับ คุณแม่เราก็นอนหาฝันอยู่เลยนะเรา บ่ฝันเลยบ่ครับคุณแม่ น่ะ แล้วแต่ผู้ จังได๋อีกครับ เข้ามาเรื่องหมาก่อนครับบาดนี้
เอ้า คือกันเฮือเดียว ถือบ่ถือ
มีจังได๋อีกครับ หมาสองตัวครับบาดนี้
หมาสองตัวมันแล่นมา แม่ก็เลยว่าหยุด แม่ก็ว่าจังซี่ มันก็หยุดจึกลง
หยุดจึกเลย
แม่ก็เลยคิดว่า ฮะ หมานี่มันมาให้โชคบ่วะ
ครับ
ก็สิเป็นเลขหมาตัวเนาะ
มันก็สิบ่ได้กัดบ่ได้หยังบ่ครับ
บ่ บ่ บ่ได้กัด
แล่นมานำก้นซื่อๆ
แล่นไล่กันมา มันก็บ่กัด
หมาสองตัว สอง หมาก็สี่ขา
4224 มื้อแรกกูซื้อเลขลาว
4224 อ้าว แม่เสยเราว่าคักๆ เลย
แม่เสยเรามักเลขลาว
อ้าวครับ บ่เป็นหยังนะครับ ไผมักตัวใดก็
เอาได้ประจำได้หั่น
บ่ครับ
เลขฮานอย เลขลาวได้ประจำ
คนเฮงเนาะครับเนาะ
ซื้อคู่ละ 50 มันบ่ถือ
ถือ 10 บาท
10 บาท
เออ ครับ ดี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 ครับ งวดนี้ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 ครับ เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ขอบคุณที่หลายครับ คุณแม่สำราญครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่สำราญ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ จ่าป้อกะสิมาสรุปตัวเลขของคุณแม่สำราญให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ 115191 ค่ะท่านผู้ชม 24451 เนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ 2567 ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณแม่สำราญนี่เพิ่นฝันเห็นหมาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น 11 51 91 24 451 เนาะค่ะเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้าน มีตัวเลขที่ตีแตกต่างจากคุณแม่สำราญก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันมาใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นหมาแม่ลูกอ่อนค่ะท่านผู้ชม ตีตัวเลขเป็น 11 51 91 24 451 เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆ ค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆ อยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากเอฟซีทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถืกเลขรวยๆ กันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของแม่สำราญเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของเพิ่นค่ะ ที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม โชคหมานนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ